เดี๋ยวผมจะถาม
ครับ
โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ อ่ะโอเคค่ะ อยากให้ท่านพูดถึงงานในวันนี้
ครับ
หน่อยค่ะ
ในนามของเป็นตัวแทนของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ จำกัดมหาชนนะครับผมก็รู้สึกมีความยินดีนะครับที่ในความร่วมมือกันระหว่างเทศบาลนครนครปฐมนะครับแล้วก็ทางบริษัทแล้วก็ทางโรงเรียนนะครับ เทศบาลสี่ชวนะปรีชาอุทิศนะครับในการ ทำโครงการเพาะพันธุ์ดี เอ็น ที Youth Club สำหรับปีนี้นะครับ โครงการนี้นะครับเราทำไปทั่วประเทศแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะครบทุก โรงเรียนทุกจังทุกทุกจังหวัดเนี่ยในอีกสักระยะหนึ่งนะครับก็จะครบนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง ให้น้องๆนะครับ ให้มีความรู้ในเรื่องของโลกดิจิตอลนะครับในเรื่องการ ทำงานบนดิจิตอลนะครับแพลตฟอร์มต่างๆนะครับในวันนี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสอันดีครับที่ได้ที่ได้มาร่วมมือกันนะครับจากทุกหน่วยงานนะครับขอขอบคุณครับ
ค่ะทางจังหวัดได้มีการมีบทบาทแล้วก็มีส่วนร่วมอะไรไงบ้าง
มีส่วนร่วมยังไงกับโครงการนี้บ้าง
ครับก็จังหวัดนครปฐมก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาตินะหรือ เอ็น ที นะครับที่ได้มาจัดโครงการเอ่อเพาะพันธุ์เพาะพันธุ์ดีนะครับ เอ็น ที Youth Club ที่เอ่อจังหวัดนครปฐมในวันนี้ฮะโดยเลือกใช้พื้นที่นะครับของเอ่อชุมชนเทศบาลนครนครปฐมนะครับที่โรงเรียนเอ่อเทศบาลสี่แห่งนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีครับที่ทางเอ่อเยาวชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่เทศบาลนครนครปฐมนะครับจะได้รับองค์ความรู้นะครับในเรื่องของการนำเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ ไอ ที นะมาประกอบในการใช้ชีวิตนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับให้ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับซึ่งต้องขอบคุณเอ่อทางเอ่อบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ เอ็น ที อีกครั้งหนึ่งก็ในนามของจังหวัดนครปฐมนะครับก็ต้องขอนำเรียนว่าเราได้ตระหนักถึงความสำคัญนะของเทคโนโลยีนะในชีวิตประจำวันในทุกเรื่องในการเอ่อใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งที่จะพี่น้องประชาชนนะโดยเฉพาะเยาวชนนะครับในพื้นที่จะได้องค์ความรู้นะครับในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาประกอบการเรียนแล้วก็การประกอบอาชีพต่อไปก็ขอขอบคุณทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือ เอ็น ที ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
การดำเนินงานนะคะ แล้วก็ภาพรวมของโครงการเพาะพันธุ์ดีอะเป็นยังไงบ้าง
การดำเนินงานนะครับในในเรื่องของโครงการเพาะพันธุ์ดี
ค่ะ
เอ็น ที Youth Club เนี่ยนะครับเราก็ดำเนินการ มาตลอดต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถือว่าเป็น ซี เอส อาร์ ตอบสนองต่อสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ทำมา นานแล้วครับนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะครบใกล้ครบแล้วทุกจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการตอบสนองในโลกดิจิตอลนะครับ ในอนาคตนะครับ เรื่องการทำธุรกรรมต่างๆนะครับ เรื่องของ ไอ โอ ที นะครับ ที่ทาง เอ็น ที เนี่ยเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีทางด้านดิจิตอลและ ไอ โอ ที เนี่ยนะครับ ก็ยินดีครับที่จะตอบสนองต่อ นโยบายของรัฐนะครับ แล้วก็เรื่องของประชาชนในการที่จะพัฒนาสร้างศักยภาพของประชาชนของ ประเทศไทยเราต่อไปครับ
ผลการตอบรับของโครงการเนี้ยค่ะเป็นมันเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่อ่าเริ่มโครงการมาแล้วกี่หลายๆจังหวัดรวมถึงจังหวัดนี้ด้วยอย่างเงี้ย
ก็อันนี้นะครับเราก็มีเขาเรียกว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จนะครับ หรือเรียกว่า successor
อืม
นะครับ สามารถนำ ดิจิตอลที่เราสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานบนออนไลน์ต่างๆนะครับ สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ก็มีสามารถไปประกอบอาชีพได้นะครับ เพราะว่าอาชีพสมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีดีกรีนะครับ น้องเขาสามารถเอาความรู้ จากที่เราให้เนี่ยเป็นลักษณะของ non degree เนี่ยไปสามารถ สร้างนะครับ สร้างรายได้ได้